ใจไม่อยู่แล้วสื่อโหม นูเนสเตรียมรายชื่อช่วยวูฟเกมลีกคัพคืนนี้ สกายสปอร์ตสื่อดังจากอังกฤษรายงานล่าสุดมาว่า มาเตอุส นูเนสจะไม่มีชื่อในทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในศึกคาราบาวคัพรอบ 2 ที่จะเจอกับแบล็กพูลคืนนี้ ก่อนหน้านี้นูเนสต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยบีบสโมสรให้ปล่อยตัวเขาด้วยการโดดซ้อมมือล่าสุดแมนซิตี้มีการยื่นข้อเสนอไปแล้วที่จำนวน 47 ล้านปอนด์ แต่ทางวูฟหวังว่าจะได้ค่าตัวสำหรับนักเตะรายนี้ 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย การกระทำของมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสถือว่าเป็นการผิดระเบียบวินัยของสโมสร ซึ่งเจ้าตัวอาจถูกบทลงโทษในภายหลัง ทั้งนี้นูเนสย้ายมาร่วมทีมวูฟเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว 42 ล้านปอนด์ และยังมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2027 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ